สมการ 2 ข้อนี้เราจะได้ฝึกนะครับเกี่ยวกับการระมัดระวังเวลามีเครื่องหมายติดลบอยู่ข้างหน้าตัวแปรนะครับ ก็ครูตั้งใจตั้งสมการที่มีเครื่องหมายติดลบนะครับอยู่ในสมการแล้วก็อย่างข้อนี้อยู่หน้าตัวแปรด้วยนะครับก็บางคนอาจจะได้ดูคลิปที่เกี่ยวกับมีเครื่องหมายติดลบอยู่หน้าตัวแปรมาแล้วนะครับ และอันนี้ก็มีเครื่องหมายติดลบนะครับ แล้วตัวแปรอยู่ในวงเล็บนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายติดลบอยู่ในนี้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูว่าเอ๊ะเครื่องหมายติดลบเนี่ยมันยุ่งยากหรือมันต้องระมัดระวังขนาดนั้นเหรอใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสฝึกนะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เราจะมาฝึกกันนะครับ ใครที่เคยดูเคยฝึกมาบ้างแล้ว ก็ลองหยุดคลิปวิดีโอแล้วลองคิดข้อนี้ก่อนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเริ่มคิดยังไงดีนะครับ ก็บอกอีกครั้งนะครับ แต่ละคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันในวิธีการนะครับ แต่คุณครูจะเสนอมุมอีกมุมหนึ่งเวลาเรา เพื่อความระมัดระวังการผิดพลาดเนี่ย เวลาเห็นเครื่องหมายติดลบอยู่หน้าตัวแปรแบบนี้คุณครูก็จะบอกนักเรียนว่าเราลองย้ายมันมาฝั่งนี้สิลบ 2x เนี่ยมันเป็นลบอยู่ใช่ไหมย้ายมามันจะได้เป็นกลายเป็นบวก 2x เพื่อกันความผิดพลาดนะครับ บางคนบอกเอ๊ะผมไม่ย้ายได้ไหมผมเอาลบ 2x ชักลงมาเหมือนเดิมเอา 3 ชักลงมาเหมือนเดิม แล้วผมย้าย 11 มาฝั่งนี้เป็นลบ 11 ได้ไหม ได้ครับ แต่คุณครูพบว่านักเรียนหลายคนอ่ะเวลาย้ายลงมาตรงนี้เขาเอามาแค่ 2x ไม่ได้เอาเครื่องหมายลบตามมา เลยทำให้การแก้สมการนั้นผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมา กันนะครับ ความผิดพลาดก็คือ เราจะย้ายลบ 2x มาฝั่งนี้ก่อน เพื่อทำให้เครื่องหมายหน้าตัวแปรเนี่ยมันเป็นบวกนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตัวที่ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิม อุ้ย เรายังไม่ย้าย 11 นะครับ เราเอา 11 เขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งนี้เอา 3 เขียนลงมาเหมือนเดิม ตัวที่เราจะย้ายก็คือ อุ้ย เดี๋ยวนะ ลบ 2x ครับไฮไลท์ด้วยนะครับ เราจะย้ายลบ 2x มาฝั่งนี้นะครับ จากลบย้ายมาก็เป็นบวกเนาะ เราก็จะได้เป็น บวก 2x นะครับ ไม่ใช่ว่า 2 กับ x คูณกันอยู่ย้ายมาหารอย่างนั้นนะครับ คือเราย้ายทั้งก้อนมัน เราย้ายทั้งก้อนมันพอดีมีคนเคยส่งข้อความมาถามครูด้วยนะ มีนักเรียนเคยถามเหมือนกัน เราย้ายทั้งก้อนมันจากลบ 2x ย้ายมาเลยเป็นบวก 2x แบบนี้นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ สุดท้ายแล้วว่าเราต้องการรู้ว่า x คืออะไรถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามตัวเลขอะไรก็ตามที่มันอยู่ปนกับ x เนี่ย เราต้องย้ายมันออกจาก x นะครับ แต่คราวนี้ในบรรทัดนี้เดี๋ยวคุณครูขอทำอย่างนี้เลย 11 กำลังเท่ากับอะไรครับ 11 เท่ากับ3บวก 2x งั้นคุณครูเขียนเป็น สลับข้างเป็น3บวก 2x เท่ากับ 11 อย่างนี้ได้ไหม ครูยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเขาเรียกว่าครูยังไม่ได้ย้ายอะไรนะครับ ครูแค่เขียนจาก 11 เท่ากับ3บวก 2x คุณครูเขียนใหม่เป็น3บวก 2x เท่ากับ 11 โอเค แค่สลับข้างไม่งงนะครับ เสร็จปุ๊บคุณครูก็ดูว่า เอ๊ะ เราต้องการ x เท่ากับอะไร เราต้องการรู้ถูกไหม เราก็ต้องย้าย 3 ซึ่งไกลจากตัวแปรนะ 2 กับ x เขียนติดกันเนาะ 3 เนี่ยมันเป็นค่าบวกเขาละในฐานที่เข้าใจนะครับ ย้ายมาก็ต้องเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ 2x เท่ากับ 11 ลบ 3 ตัวที่ไม่ย้ายเราเขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม แล้วก็ตัวที่ย้ายเครื่องหมายจะเปลี่ยนนะครับ 11 ลบ 3 ได้อะไร 8 และ 9 10 11 ได้ 8 เนาะ ตรงนี้ได้ 8 นะครับ เพราะฉะนั้น x ก็เลยเท่ากับ 8 หารด้วย 2 เพราะว่า 2 คูณอยู่ย้ายมาก็หารนะครับ 8 หาร 2 ได้เท่าไหร่ ก็ 4 2 8 เนาะ x ก็เลยเท่ากับ 4 ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ x เท่ากับ 4 นั่นเอง อ่ะ มาดูว่า x เท่ากับ 4 จริงไหมนะครับในเรียกว่าในสมการของเรา ถ้าตรงนี้เป็น 4 นะครับ ถ้าเราใส่ 4 4 เขียนติดกับ 2 ก็ 4 2 8 เนาะ เราจะได้เป็น 11 ลบ 8 ถูกไหม 11 ลบ 8 8 ละ 9 10 11 ก็ได้ 3 จริงด้วยนะครับ แสดงว่า x เท่ากับ 4 ถูกต้องนะครับ โอเค นี่สมการแรกนะครับ ไม่ได้ยากจนเกินไปเนาะ แค่ระมัดระวังย้ายลบ 2x มาเป็นบวก 2x ที่เหลือคือแก้ปกติเลยนะครับ โอเค มาดูอันนี้นะครับ สมการนี้ที่ดูแล้วน่าจะมีความยุ่งยากพอสมควรเลย แต่ก็ไม่ได้มีตัวยุ่งยากก็คือไม่ได้เป็นเศษส่วนนะครับ ก็ถือว่ายังง่ายอยู่นะ แค่ต้องระมัดระวังเครื่องหมาย ทำไงก่อนดีครับ เราจะย้ายตัวที่ไกลจากตัวแปรก่อนเนาะ อันนี้ตัวแปรนะครับ 5 เขียนติดกันเลยยังไม่ย้ายแน่นอน ลบ 12 ก็อยู่ในวงเล็บเดียวกันนะครับ ลบ 3 เขียนติดกับวงเล็บอย่างนี้ แสดงว่าคูณกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นครูจะย้าย 8 เนาะ ซึ่งอยู่นอกข้อออกมานะครับ ไม่ว่าจะอยู่หน้าหรืออยู่หลังนะครับ ถือว่ามันอยู่ไกลจาก y หมดนะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นแบบตรงนี้ถ้าเป็นบวก 8 เนี่ย ก็ถือว่า y เนี่ยยังอยู่กลุ่มก้อนนี้ กลุ่มก้อนนี้ อันนี้คือห่างนะครับ อยู่หน้าอยู่หลังได้หมดนะ <coughs> เพราะฉะนั้น 8 ย้ายมาต้องเป็นลบเนาะ ตัวที่ไม่ย้ายเราเขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นลบ 3 เขียนติดกับ 5y ลบ 12 นะครับ เท่ากับ 14 นะครับ ลบ 8 เพราะว่าจากตอนแรกเขาเป็นบวก 8 ย้ายมาเขาก็เป็นลบ 8 นะครับ 14 ลบ 8 ได้เท่าไหร่ 8 ละ 9 10 11 12 13 14 ได้ 6 นะครับ เดี๋ยวเขียนลงมาก่อนดีกว่า กันคนงงนะครับ อันนี้เขียนเหมือนเดิมเลยยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ คราวนี้มันมีจากบรรทัดนี้ไปเนี่ยมันจะมี 2 วิธีด้วยกันนะครับ 1 ก็คือเอาลบ3เนี่ยแจกแจงเข้าไปในวงเล็บ ก็จะได้เป็นนี่เล่าให้ฟังก่อนเดี๋ยวพ่อครูจะทำอีกวิธีหนึ่งนะครับลบ3คูณ5ก็จะเป็นลบ 15y นะครับ ลบคูณลบ อันนี้ก็จะเป็นบวกเนาะ 12คูณ3 36 แล้วก็จะเท่ากับ 6 อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเป็นอีกวิธีหนึ่ง ก็คือแจกแจง 3 เข้าไปในวงเล็บได้ผลลัพธ์ออกมา แล้วเราก็จะเอาบวก 36 ย้ายมาเป็นลบ 36อะครับ ก็จะเป็น6ลบ36 ได้เป็นลบ 30 อะไรเงี้ยครับ ก็จะคือมันจะดูเครื่องหมายลบ การเขาใช้ความเข้าใจเรื่องเครื่องหมายเนี่ย มันจะดูยิ่งเยอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะย้ายลบ 3 ที่คูณอยู่มาฝั่งนี้เลย จากคูณก็ย้ายมาหารถูกไหม แต่เครื่องหมายลบไม่ได้กลายเป็นบวกนะครับ ลบ3เนี่ยคือค่าประจำตัวของมัน หน้าที่ของมันกระทำอยู่ก็คือหน้าที่คูณ เราจะย้ายมาฝั่งนี้ ก็คือเราจะย้ายมาหารลบ3อย่างนี้เลยนะครับ โอเค ทันนะ เพราะฉะนั้นตัวที่ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิม 5y ลบ12 ยังไม่ย้ายไปไหน เขียนลงมาเหมือนเดิม 6 ยังไม่ได้ย้ายไปไหน เขียนลงมาเหมือนเดิม อ้าวแล้วย้ายตัวไหนล่ะ เมื่อกี้ไงที่บอกไป นี่ไงลบ3ลบ3ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่คูณอยู่นะ เขียนจุดเล็กๆ ตรงกลางแบบนี้คือคูณ จากคูณอยู่ย้ายมาก็เป็นหารนะครับ แต่อย่าลืมนะ เอาเครื่องหมายลบมาด้วย ก็เป็นหารด้วยลบ3นะครับ จากที่เขาคูณอยู่ก็ย้ายมาเป็นหาร อย่าลืมเอาเครื่องหมายลบตามมาด้วยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นบรรทัดต่อไปเราก็เขียนสิ่งที่เรายังไม่ย้ายลงมาเหมือนเดิม 5y ลบ12 ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ก้อนนี้มันคือหารกันอยู่นะ มันคือ 6 กำลังหารด้วยลบ3นะครับ ถูกหารด้วยลบ3 เพราะฉะนั้น <coughs> 6 หาร 3 ก็ 3 2 6 เนาะ แต่ติดลบนะ ก็เป็นติดลบ 2 ก็จะได้เป็นติดลบ2นะครับ ก้อนนี้ได้เป็นติดลบ2นะ เพราะว่าอันนี้เป็นบวก6เนาะ หารด้วยลบ บวกหารลบนะครับ เครื่องหมายต่างกัน จะได้ลบนะครับ ถ้าเป็นลบหารลบเนี่ยถึงจะได้บวกเนาะ โอเค ได้ลบ2 เพราะฉะนั้นเราได้บรรทัดนี้แล้วนะครับ เราก็ย้ายตัวที่ไกลเนาะ เราตอนนี้ลบ12 ไกลนะครับ จาก y นะ 5 มันติดเลย เราก็เขียน 5y ลงมายังไม่ย้าย เขียนลบ2ลงมายังไม่ย้าย สิ่งที่ย้ายคือลบ12 ย้ายมาก็ต้องเป็นบวก12 นะครับ โอเค ไวไปไหม ทันอยู่นะครับ ทันอยู่นะ เราก็จะได้ 5y นะครับ เท่ากับอะไร ติดหนี้แม่ค้าอยู่10ติดหนี้แม่ค้าอยู่2นะครับ ติดหนี้แม่ค้าอยู่2แม่ให้เงินไป12 บาท เอาไปใช้แม่ค้าสิ นักเรียนนึกภาพนะ เราติดค้างอยู่เขาแค่2 บาท แต่เราถือเงินไปตั้ง12 บาท เราก็เอาไปใช้เขา2 บาทเนาะ ตังเราก็เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ10 บาทถูกไหม เรามีตัง12นะครับ เนี่ยบวกเห็นไหม เรามีเงิน12 แต่ติดหนี้แค่2 จาก 12 เอาออกไป2อะครับ ก็เหลือ 10 ไม่ติดลบด้วยนะ เพราะลบมันแค่2 โอเค ทันนะครับ 5y เท่ากับ 10 y ก็เลยเท่ากับอะไรครับ 10 นะครับ หารด้วย 5 ก็คือ y เท่ากับ 2 นั่นเองนะครับ โอเค โอ้ บางคนบอกได้ y เท่ากับ 2 เรียบร้อยแล้วโอ้ผมได้ตั้งนานแล้วครูขั้นตอนไม่ได้ ดูสมการไม่ได้ยากอย่างที่คิดโอเคดีนะครับถ้าเกิดเรารู้สึกว่า2สมการนี้ยังไม่ยากเนี่ยนั่นคือดีนะครับ y เท่ากับ2ลองเอามาแทนค่าซิว่าทำให้คำตอบถูกต้องจริงไหมนะครับ โอเคเราก็จะได้5เขียนติดกับ2ก็คือ5คูณ2ได้10นะครับตรงนี้ได้10 10ลบ12โอ้10ลบ12ก็คือมีเงินแค่10เนาะแต่เอาไปซื้อของตั้ง12ก็เลยติดลบนะครับก็เลยในนี้ก็เลยจะติดลบ2เนาะ ติดลบ2คูณกับติดลบ3เหมือนเอาลบ3เข้ามาคูณข้างในครับลบคูณลบเนี่ยได้บวก3 2 6ก็ได้เป็นบวก6 8บวกเพิ่มไป6ก็ได้14ถูกต้องนะครับโอเคประมาณนี้นะครับก็ พอมีเครื่องหมายติดลบถ้าน้องๆประถมมาดูคลิปนะครับแล้ว ยังไม่ค่อยจะเข้าใจมากไม่ต้องตกใจนะครับมันเจอมัธยมเกี่ยวกับสมการที่มีติดลบแบบนี้คำนวณเลขที่มีติดลบแบบนี้ มันเจอมัธยมตอนม.1 นะครับถ้าไม่ได้เข้าใจมากก็ ไม่ต้องกังวลนะครับโอเคอาจจะพอเข้าใจบ้างพอรู้จักบ้างเมื่อกี้ครูต๊อบยกตัวอย่างเรื่องการติดหนี้ร้านค้าอะไรเงี้ยโอเคพอรู้จักบ้างได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนคนที่แก้สมการต้องฝึกแก้สมการเอาไปใช้งานในการสอบละนะครับก็สมการที่ติดลบมีโอกาสเจอได้นะครับแล้วก็จะยากกว่านี้ด้วยนะตัวเลขอาจจะเยอะกว่านี้นะครับมุมมองการสร้างสมการขึ้นมาอาจจะดูซับซ้อนกว่านี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานตรงนี้ก็ทำให้เราเริ่มเข้าใจได้ว่าอ๋อโอเคถ้ามันติดลบเวลาย้ายมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเป็นการเพิ่มประสบการณ์การคำนวณเกี่ยวกับสมการนะครับอีกรูปแบบหนึ่ง โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ